ชื่ออุมาวิณีรัตนะค่ะ ก็มีอาการกระดูกข้อเท้าหัก ซึ่งจริงๆเริ่มต้นนะคะก็ ไปเดินเจอตำแหน่งพื้นที่มันต่างระดับ แล้วก็ข้อเท้าพลิก แล้วก็ได้ยินเสียงกระดูกหักดังป๊อกนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอาการกระดูกเท้าหัก ก็ยังคงพยายามที่จะเดินต่อ แต่ว่าก็มีอาการเจ็บ แล้วก็ข้อเท้าเนี่ยบวมมาก ก็เลยมาหาคุณหมอนะคะ แล้วก็เอ็กซเรย์ ปรากฏคุณหมอแจ้งว่ามีอาการกระดูกข้อเท้าหักค่ะ ได้ไปพบกับคุณหมอท่านแรกนะคะ ก็คุณหมอใช้วิธีการรักษาโดยการใส่เฝือก หลังจากนั้นก็ ก็จะมีไม้เท้านะคะ ในการที่จะแบบช่วยเหลือตัวเองนะคะ ในการที่จะแบบ ใช้ชีวิตประจำวัน แต่ว่าในระหว่างที่ใส่เฝือกอะค่ะ ก็รู้สึกว่าการช่วยเหลือตัวเอง หรือการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก ก็เลยได้มาปรึกษากับอาจารย์วิชิตนะคะ อาจารย์ก็เลยแนะนำวิธีการรักษา แบบใหม่ ซึ่งไม่ต้องทำการใส่เฝือกนะคะ เรียกว่าเป็นการพันแบบ Ankle Strap นะคะ ซึ่งเราจะสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้หนัก ไม่ได้มีเฝือกที่หนักในการเดิน แล้วก็ จะช่วยในแง่ที่ว่าการใส่เฝือกนานๆนะคะ อาจารย์ก็ให้คำแนะนำว่าอาจจะทำให้เท้าเนี่ยลีบได้นะคะ ก็เลยอาจารย์ก็เลยทำการรักษาโดยการใช้การพันแบบ Ankle Strap ให้ ก็ทำให้เราเนี่ย ช่วยเหลือตัวเองได้ง่ายขึ้น เดินทางไปไหนมาไหนก็จะ ไม่ได้หนักเท้าเหมือนเฝือกอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าสะดวกกับชีวิตประจำวันมากขึ้น ตอนนี้รักษามาได้ ยี่สิบ วัน ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ ความปวดเนี่ยก็ ค่อนข้างน้อยลง แต่ว่าสังเกตอันนึงที่รู้สึกว่าดีเลยก็คือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ การช่วยเหลือตัวเองสามารถทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็รู้สึกว่า อาการดีขึ้นเป็นลำดับ แล้วก็เท้าก็ รู้สึกว่าเรียกว่านะสะดวกสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่หนักเท้า ค่ะ ก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย จริงๆเริ่มต้นก็ไม่ได้คิดว่าถึงขั้นจะกระดูกขาหักเลยนะคะ ก็เข้าใจว่าการรักษาด้วยวิธีการ ใส่เฝือกเนี่ยมันคือสำหรับคนที่มีอุบัติเหตุกระดูกเท้าหักนะคะ ก็เลยมาได้พบกับอาจารย์วิชิตนะคะ ก็เลยได้รู้จักการรักษาอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ เลยเลยตัดสินใจให้อาจารย์ดูแลนะคะ ก็รู้สึกว่าเออมันก็สะดวกสบายจริงๆ ตอนแรกก็ เอ๊ะมันจะเหมือนกับเฝือกไหมมันจะกระดูกเท้าเรามันจะ มันจะผสานกันดีไหมมันจะแน่นเข้ามาประคบกันแบบแน่นได้เร็วกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ประทับใจอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์วิชิต ที่ให้การดูแลอย่างดีนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องของ วิธีการรักษาแบบใหม่ตัวนี้นะคะ อาจารย์ บอกว่าเป็นการรักษาแบบ ankle strap นะคะ เป็นการพันผ้านะคะ ซึ่งก็จะมีเฉพาะที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่า ทำให้เราเนี้ยค่ะสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องใส่เฝือกหนาๆในการใช้ชีวิตประจำวัน ก็รู้สึกว่าเป็นการรักษาแนวใหม่ที่ตอบโจทย์ด้วยนะคะ ก็รู้สึกประทับใจค่ะ